ลูกดื่มนมแล้วมีอาการท้องอืดจะมีลักษณะแบบนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ ไปฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาการท้องอืดนะคะ หลังจากที่ลูกกินนมจะมีลักษณะแบบไหน ซึ่งอาการท้องอืดนะคะ ก็จะเกิดจากการที่ลูกของเรานะคะกลืนลมเข้าไปในท้องมาก อาจจะเกิดจากการที่ลูกดื่มนมนะคะ ในท่าที่ไม่ถูกต้อง หรือการชงนมของคุณแม่ที่ไม่ถูกวิธี หรือว่าลูกกลืนลมเข้าไปในท้องมากก็จากการร้องไห้ของลูกอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ คราวนี้การที่ลูกมีอาการท้องอืดนะคะ จะพบได้บ่อยเลยโดยเฉพาะเด็กที่ดื่มนมผสมนะคะ เกิดจากนมไม่ถูกกับลูกไหมนะคะ นมตัวนั้นน่ะทำให้ย่อยยากก็ส่งผลทำให้เกิดอาการท้องอืดนะคะ เลือกนมที่ไม่เหมาะกับลูกของเรา เลือกนมนะคะที่มีจุลินทรีย์นะคะ โปรไบโอติกเนี่ยจะช่วยทำให้ปรับสมดุลกับลูกของเรานะคะ การเลือกนมให้เหมาะกับวัย เลือกยี่ห้อของนมให้เหมาะกับลูกนะ มี จุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยป้องกันการท้องอืดได้นั่นเองค่ะ การที่ลูกของคุณแม่นะคะ ดื่มนมจากเต้านะคะ การที่ดื่มนมจากเต้าก็อาจจะทำให้ลูกท้องอืดได้ หากลูกกินนมไม่ถูกวิธี เข้าเต้าไม่ถูกวิธี อมไม่ลึกถึงลานนม ลูกก็เวลาดูดก็จะมีเสียงดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บนะคะ ก็คือลมเข้าไปในท้องลูก ส่งผลทำให้หัวนมของคุณแม่แตก หากเข้าเต้าไม่ถูกวิธีคราวนี้ก็มีคุณแม่มือใหม่หลายๆคนนะคะ สังเกตว่า เอ๊ะ อาการแบบไหนที่ลูกมีอาการท้องอืด ซึ่งโค้ชสรุปมาให้ ห้า อาการด้วยกันดังนี้ อาการแรกเลยนะคะ หลังจากที่ลูกกินนมอิ่มแล้วเนี่ย ลูกจะมีลักษณะร้องไห้งอแงนะคะ แอนตัวนะคะ มีอาการหน้าแดงรู้สึกอึดอัด เพราะปกติถ้าเด็กกินนมอิ่มนะคะ ก็จะนอนหลับสบายคลายมือนะ แต่อันนี้ดูหน้าแดงอึดอัดร้องไห้โยเย อันนี้แสดงว่าลูกอาจจะมีการกลืนลมเข้าท้องเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะจับลูกเรอหลังกินนมทุกครั้ง ทามหาหิงหรือป้อนยาขับลมช่วยนะคะ อาการที่สองนะคะก็คือเด็กมีอาการผายลมบ่อยนะคะ ไม่อุจจาระหรือว่าไม่อึแต่ว่ามีการผายลมตลอดเวลา แสดงว่ามีลมในกระเพาะอาหารเยอะ ก็ส่งผลทำให้ลูกท้องอืดนะคะ นี่เป็นอาการที่คุณแม่สังเกตได้ง่ายๆเลย อาการที่สามนะคะ ก็คือลูกหลังกินนมอิ่มแล้วนะคะ จะรู้สึกไม่สุขสบาย หายใจไม่สะดวก หายใจลำบากนะ อ้าปากหายใจนะ นี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะคะ ของเด็กที่ดื่มนมเข้าไปแล้วมีอาการท้องอืด แล้วก็อาการที่สี่นะคะ ก็คือดูลักษณะท้องของลูกพุงกลางเป็นน้ำเต้าเลยนะคะ มีพุงป่อง อ่าดูแข็งนะคะกดดูแข็งแข็งโป่งโป่งตึงๆนะบางครั้งเคาะดูจะดังปุ๋งปุ๋งปุ๋งแสดงว่ามีลมในกระเพาะเยอะนะเพราะฉะนั้นควรที่จะจับลูกเรอหลังกินนมทามหาหิงหรือว่าป้อนยาขับลมช่วยนะคะทำให้ลูกของเราเนี่ยสุขสบายขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็อาการที่ห้านะคะก็คือหลังจากลูกกินนมอิ่มนะคะร้องไห้งอแงไม่ยอมนอนนะคะหรือจะให้กินนมต่อก็ไม่ยอมกินนะคะก็เหมือนอิ่มแล้วแต่ก็ร้องไห้นะคะเหมือนอยากกินนมแสดงว่าลูกของเราไม่สุขสบายท้อง มีอาการท้องผูกขออภัยท้องอืดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นห้าอาการนี้คุณแม่ ที่ให้ลูกกินนมต้องสังเกตดีๆส่วนใหญ่จะเป็นหลังจากที่ลูกดื่มนมเสร็จใหม่ๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันนะหรือวิธีรักษาดูแลสำหรับลูกท้องอืดก็คือหนึ่งจับเรอทุกครั้งเลยหลังกินนมโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนแรกเกิดสองก็คือทามหาหิงนะสำลีชุบ มหาหิงทาบริเวณรอบสะดือนะคะฝ่าเท้าทั้งสองข้างตามแนวกระดูกสันหลังก็จะช่วยได้นะคะหรือการป้อนยาขับลมก็สามารถช่วยทำให้ลูกหายอาการท้องอืดได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะดูเป็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าอาการท้องอืดลูกเป็นอย่างไรแล้วก็ดูแลป้องกันแก้ไขอย่างไรนั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ